เคล็ดลับสุขภาพวัยเกษียณ อยู่ยังไงให้แข็งแรง เมื่อพูดถึงวัยเกษียณหลายคนอาจนึกถึงการพักผ่อนสบายๆ แต่วัยเกษียณที่แท้จริงไม่ใช่แค่การนั่งอยู่บ้าน เราสามารถใช้ชีวิตให้เต็มที่มีสุขภาพแข็งแรง และสนุกไปกับทุกวันได้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนหลังเกษียณยังดูแข็งแรง กระฉับกระเฉง มีพลังงานเหลือล้น ในขณะที่บางคนกลับรู้สึกอ่อนล้า ไม่มีแรงทำอะไรเลย ความแตกต่างนั้นเกิดจากอะไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน คุณลุงดูแข็งแรงมากเลยครับ อะไรคือเคล็ดลับของลุง ง่ายๆเลยครับ ผมออกกำลังกายทุกวัน กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็มีความสุขกับชีวิต ตื่นเช้าออกกำลังกาย กินอาหารเพื่อสุขภาพ ทำกิจกรรมกับครอบครัวและเพื่อน เห็นไหมครับว่าการมีสุขภาพดีหลังเกษียณ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด การมีสุขภาพดีในวัยเกษียณ เริ่มต้นจากวันนี้ ไม่ต้องรอให้ป่วยก่อน แล้วค่อยดูแลตัวเอง ในตอนต่อไป เราจะพาคุณไปดูเคล็ดลับ เรื่องอาหารที่ช่วยให้แข็งแรง และดูอ่อนกว่าวัย กดติดตามกดไลค์แล้วมาสร้างชีวิตวัยเกษียณที่มีคุณภาพไปด้วยกันนะครับ อาหารเพื่อสุขภาพกินยังไงให้แข็งแรงดูอ่อนกว่าวัย คุณเชื่อไหมว่า อาหารที่คุณกินทุกวัน มีผลต่อสุขภาพในวัยเกษียณมากกว่าที่คิด กินดีสุขภาพดี กินพลาดร่างกายทรุด แล้วเราควรกินอะไรบ้าง มาดูกันครับ หมวดหมู่ที่หนึ่ง โปรตีนคุณภาพดี ร่างกายของเราต้องการโปรตีนเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อ แต่เราต้องเลือกให้ดี โปรตีนจากเนื้อปลา ไข่ขาวถั่ว และเต้าหู้คือแหล่งพลังงานที่ดีต่อสุขภาพ มากกว่าเนื้อสัตว์ติดมันหรือของทอด หมวดหมู่ที่สอง ไขมันดี ไขมันไม่ได้แย่เสมอไป เราต้องเลือกไขมันดี เช่นน้ำมันมะกอก อะโวคาโดถั่ว และปลาแซลมอนไขมันพวกนี้ ช่วยบำรุงสมองและหัวใจได้ดี อาหารที่ช่วยให้ดูอ่อนกว่าวัย ผักและผลไม้หลากสี อยากดูอ่อนกว่าวัย ผักและผลไม้คือคำตอบ ผักสีเขียวช่วยล้างสารพิษผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ส่วนแครอทและมะเขือเทศช่วยให้ผิวพรรณสดใส ธัญพืชไม่ขัดสี ข้าวกล้องโฮลวีตควินัวไม่เพียงแต่ให้พลังงาน แต่ยังช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ต่างจากข้าวขาวและขนมปังขัดสี ที่ทำให้ร่างกายเผาผลาญเร็วและอ้วนง่าย อาหารที่ควรเลี่ยง เราควรหลีกเลี่ยงของทอดน้ำอัดลม และขนมหวาน เพราะมันทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ส่งผลต่อโรคเบาหวานและไขมันในเลือด สุขภาพดี เริ่มต้นที่อาหารทุกคำที่เรากิน กินดีเท่ากับ แข็งแรง ดูดีมีพลัง ลองเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่าง กดติดตามแล้วมาติดตามตอนต่อไป เราจะพาคุณไปออกกำลังกายแบบง่ายๆ ที่ทำได้ทุกวัน การออกกำลังกายที่เหมาะสม เคล็ดลับฟิตแข็งแรงในวัยเกษียณ คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมบางคนอายุ เจ็ดสิบ แล้วยังดูแข็งแรง เดินคล่อง แถมยังวิ่งได้อีก แต่บางคนอายุแค่ หกสิบ กลับปวดเมื่อย เดินไม่ไหว ความแตกต่างนี้เกิดจากอะไร ใช่แล้ว คำตอบคือ การออกกำลังกาย วันนี้เราจะมาดูกันว่า ผู้สูงอายุควรออกกำลังกายแบบไหนถึงจะดี และทำอย่างไร ให้ร่างกายแข็งแรง ไปจนถึงอายุ เก้าสิบ การออกกำลังกาย เป็นเหมือนยาอายุวัฒนะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ถ้าเริ่มออกกำลังกายวันนี้ คุณก็สามารถมีสุขภาพที่แข็งแรงได้ การออกกำลังกาย ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต ทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้น ลดโอกาสเป็นโรคหัวใจ และเบาหวาน นอกจากนี้ยังช่วย เพิ่มความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อ ทำให้เคลื่อนไหว ได้ดีขึ้น ลดอาการปวดเมื่อย และที่สำคัญคือช่วยให้สมองสดชื่น ลดความเสี่ยงของอัลไซเมอร์ การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ คาร์ดิโอคือ การออกกำลังกายที่ช่วยให้หัวใจ และปอดแข็งแรง เช่นเดินเร็ว ขี่จักรยาน ว่ายน้ำ หรือเต้นแอโรบิกเบาๆ การเดินเร็วเพียงวันละ สามสิบ นาที สามารถช่วยเผาผลาญไขมัน ลดความดันโลหิต และทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นได้ เริ่มจากง่าย เช่นเดินรอบหมู่บ้านวันละ สิบห้า นาที แล้วค่อยเพิ่มเป็น สามสิบ นาที เลือกกิจกรรมที่ชอบ เช่นถ้าไม่ชอบเดิน ลองปั่นจักรยานอยู่กับที่ ฟังเพลงหรือพอดแคสต์ขณะเดิน เพื่อให้สนุกและไม่น่าเบื่อ รู้ไหมครับว่าเมื่ออายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ร่างกายจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่เราสามารถป้องกันได้ด้วยการฝึกกล้ามเนื้อ การยกเวทเบาๆ หรือใช้ยางยืด ช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น ลดความเสี่ยงของกระดูกพรุน และช่วยให้เคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากขึ้น ยืนพิงกำแพงแล้วลุกขึ้นนั่ง ยกขวดน้ำแทนดัมเบล ใช้ยางยืดฝึกแขนและขา หนึ่งในปัญหาที่พบบ่อย ในวัยเกษียณ คือการหกล้ม ซึ่งเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุและอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรง แต่ข่าวดีคือ เราสามารถลดความเสี่ยงได้ด้วยการฝึกการทรงตัว ยืนขาเดียวโดยใช้เก้าอี้ช่วยพยุง เดินไปข้างหน้าด้วยปลายเท้าชิดกัน Heel to Toe Walk ฝึกโยคะเบาๆ เช่นท่าต้นไม้ Tree Pose การฝึกแบบนี้ใช้เวลาแค่วันละ ห้า นาที แต่ช่วยลดความเสี่ยงในการหกล้มได้อย่างมหาศาล เทคนิคการออกกำลังกายให้ได้ผลและปลอดภัย ออกกำลังกายดี แต่ต้องทำให้ถูกวิธี มาดูเคล็ดลับสำคัญกันครับ เริ่มจากเบาๆแล้วค่อยเพิ่มระดับ เลือกกิจกรรมที่ชอบและทำได้ต่อเนื่อง พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เพียงพอ เช็คสุขภาพเป็นประจำ หากมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาหมอ ก่อนออกกำลังกาย การออกกำลังกาย ไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพร่างกาย แต่ยังช่วยให้เรารู้สึกดีสดชื่น และใช้ชีวิตวัยเกษียณ ได้อย่างมีความสุข เริ่มต้นวันนี้ เพื่อสุขภาพที่ดีในวันพรุ่งนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ โปรดกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันตอนต่อไป เราจะพาไปดูวิธีการพักผ่อน และนอนหลับให้มีคุณภาพ การพักผ่อนและนอนหลับอย่างมีคุณภาพ เคล็ดลับสุขภาพดีในวัยเกษียณ ทำไมการพักผ่อนจึงสำคัญ คุณเคยตื่นมา แล้วรู้สึกเพลียตลอดทั้งวันไหมครับ หรือบางคืนหลับหลับตื่นตื่นนอนไม่เต็มอิ่ม การนอนหลับที่มีคุณภาพสำคัญกว่าที่คิด ไม่ใช่แค่ช่วยให้เรา ตื่นมาอย่างสดชื่น แต่ยังช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ความจำเสื่อม และอารมณ์แปรปรวนด้วย วันนี้เราจะมาดูกันว่า วิธีไหนช่วยให้เรา นอนหลับได้ดีขึ้น และทำให้ร่างกาย พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ เคล็ดลับการนอนหลับให้ดีขึ้น คือ หนึ่ง กำหนดเวลานอนให้เป็นเวลา ร่างกายของเรามีนาฬิกาชีวิต ถ้าเรานอน และตื่นในเวลาเดิมทุกวันร่างกายจะปรับตัว ทำให้นอนหลับง่ายขึ้น และตื่นมาสดชื่นขึ้น แนะนำให้เข้านอน ช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม และตื่นให้ตรงเวลา แม้ในวันหยุด สอง ปรับสภาพแวดล้อม ในห้องนอน ห้องนอน มีผลต่อการนอนอย่างมาก ห้องที่มืดเงียบ และอุณหภูมิเหมาะสม ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา จะช่วยให้เราหลับสบายขึ้น นอกจากนี้ ควรหลีกเลี่ยง การใช้ มือถือ หรือดูทีวีก่อนนอน เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะรบกวน การสร้างเมลาโทนิน ทำให้หลับยากขึ้น หลีกเลี่ยง อาหาร เครื่องดื่ม ที่รบกวนการนอน คาเฟอีนและน้ำตาล เป็นตัวร้าย ที่ทำให้เรานอนไม่หลับ หลีกเลี่ยงชา กาแฟ และของหวาน ก่อนนอน สี่ถึงหก ชั่วโมง และลองดื่มนมอุ่นๆ หรือชาสมุนไพรแทน อาหารมื้อเย็น ก็ควรเป็นมื้อเบาๆ ไม่ควรทานของหนักๆ เพราะจะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก และรบกวนการนอน นอนหลับดีเท่ากับชีวิตดี การนอนหลับที่ดี เป็นพื้นฐานของสุขภาพ ถ้าคุณนอนหลับดี คุณจะมีพลัง มีสมาธิ และใช้ชีวิตวัยเกษียณ ได้อย่างเต็มที่ ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ แล้วคุณจะรู้ว่าการพักผ่อนที่มีคุณภาพเปลี่ยนชีวิตได้จริง ถ้าชอบเนื้อหานี้กดไลค์กดติดตาม แล้วเจอกันในตอนต่อไปที่เราจะมาพูดถึงวิธีจัดการความเครียดในวัยเกษียณ